สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวรายการ G Zone แฟนตัวยงคนรักโคนันนะคะ topic ของเราในวันนี้เราจะมาพูดถึง skill พิเศษของโคนันที่พ่อไม่ได้สอนให้ที่ฮาวาย นอกจากความสามารถที่มากล้นของโคนันในการกระทำต่างๆที่ก่อนหน้านี้นะคะเราได้เคยพูดถึงความสามารถที่โคนันมักจะบอกว่าพ่อสอนให้ที่ฮาวายไปแล้ว ใครที่ยังไม่เคยได้ดูนะคะเดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะสามารถตามไปดูกันได้ แต่วันนี้เราจะมาดูความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของโคนันที่พ่อไม่ได้สอนแต่เป็นทักษะส่วนตัวของโคนันเองล้วนๆค่ะได้แก่ skill แรกนะคะ Perfect Pitch คนที่ร้องเพลงเสียงเพี้ยนผิดคีย์แถมเล่นดนตรีได้ห่วยแตกแต่กลับหูดีมากๆแถมมีพรสวรรค์ในการได้ยินและแยกเสียงได้อย่างดีเยี่ยม ตอนที่บ่งบอกว่าโคนันมี Perfect Pitch ที่โดดเด่นที่สุดก็คือโคนันเดอะมูฟวี่ที่สิบสองบทบรรเลงแห่งความตาย โดยได้ส่งสัญญาณเสียง ดี ที เอ็ม เอฟ หรือคลื่นความถี่เสียงที่มีค่าตรงกับตัวเลขต่างๆให้ตรงกับหมายเลขของสถานีตำรวจเพื่อโทรศัพท์ได้โดยไม่ต้องกดหมายเลข ซึ่งโคนันก็สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ไม่ผิดเพี้ยนเลยภายในครั้งเดียว และยังมีอีกตอนหนึ่งที่โคนันสามารถแยกเสียงดนตรีออกได้ในการสืบหาเบอร์โทรศัพท์ของบอสจากการแปลงเสียงจากเพลงนานาสึโนโกะครั้งแรก คือโคนันปีเก้าตอนที่ สี่ร้อยสิบเก้าถึงสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ชื่อตอนว่าเสียงที่ไม่เข้ากันของสตราดิวาเรียส skill ที่สองนะคะ การขี่สเก็ตบอร์ดสุดผาดโผน แต่ก็กะระยะได้ตรงเป๊ะ ความผิดพลาดน้อยมาก มีหลายฉากหลายตอนมากๆนะคะที่โคนันขี่สเก็ตบอร์ดแบบอันตรายสุดๆไม่ว่าจะเป็น ขี่เพื่อให้หิมะถล่มลงมาเพื่อเปลี่ยนทางเดินของน้ำไม่ให้ท่วมหมู่บ้านในโคนันเดอะมูฟวี่ที่สิบห้าชื่อตอนว่าสิบห้านาทีเฉียดวิกฤตมรณะ ที่แฟนๆหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ skill ที่สามนะคะการกู้ระเบิด ที่ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันนะคะว่าก่อนที่จะตัวหดเล็กลงมาเป็นเอโดงาวะโคนันนั้นคุโด้ ชินอิจิแกไปทำอะไรมาบ้างเพราะ skill แต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นที่พ่อสอนให้ที่ฮาวายแล้วยังมีอีก skill หนึ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือการอ่านแบบแปลนและปลดชนวนระเบิด ที่คนที่เป็นตำรวจบางคนนะคะกว่าจะเรียนเรื่องนี้ได้จนชำนาญขนาดโคนันในตอนนี้ ได้ใช้เวลากันมากโขเลยทีเดียวค่ะ โคนันมีเหตุจะต้องให้เข้าไปพัวพันกับการปลดชนวนระเบิดเพื่อช่วยชีวิตคนอยู่บ่อยๆอย่างเช่นในโคนันปีเจ็ดตอนที่สามร้อย ยี่สิบเจ็ด ชื่อตอนว่ากรมตำรวจสั่นคลอนตัวประกัน สิบสอง ล้านคน ซึ่งเขาก็ได้เข้าไปติดอยู่ในลิฟต์กับผู้หมวดทาคางิ เพื่อปลดชนวนระเบิดและไขรหัสลับของคนร้าย ส่วนในโคนันเดอะมูฟวี่ที่หนึ่งคดีปริศนาระเบิดระฟ้า เขาก็สามารถอ่านแบบแปลนของระเบิดและสามารถแนะนำให้รันในการกู้ระเบิดได้อย่างแม่นยำ อีกอย่างหนึ่งนะคะในโคนันเดอะมูฟวี่ที่สิบสี่ปริศนามรณะเหนือน่านฟ้า โคนันก็โชว์ skill การกู้ระเบิดได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ skill ที่สี่นะคะ skill การกายกรรมผาดโผน ซึ่งจะเห็นได้ชัดๆในโคนันเดอะมูฟวี่ที่สิบหกปริศนาระทึกศึกลูกหนังมรณะ ในตอนนี้นะคะพระเอกตัวน้อยของเราได้โชว์ความสามารถสุดทึ่ง ให้เห็นกันถี่เหลือเกินนะคะ นอกจากจะใช้โครงเหล็กของโดมสนามกีฬาเป็นรันเวย์ขี่สเก็ตบอร์ดขึ้นไปหาระเบิดแล้ว โคนันยังใจกล้านะคะ เดินบนราวเหล็ก เดินบนราวเหล็กที่อยู่เหนือพื้นดินหลายสิบเมตร แถมยังข้ามไปได้อย่างรอดปลอดภัยดี ไม่รู้ว่านี่เป็น skill การทรงตัวหรือดวงแข็งสุดยอดของโคนันกันแน่ค่ะ skill ที่ห้านะคะ skill การปาลูกดอก skill ตัวนี้อาจจะไม่แม่นเป๊ะเท่าความสามารถของคูราโซ ในโคนันเดอะมูฟวี่ที่ยี่สิบ แต่โคนันก็ใช่จะน้อยหน้านะคะ เพราะในโคนันปีที่สิบแปดตอนที่แปดร้อยเจ็ดสิบเก้าชื่อตอนว่าที่หลบฝนของขบวนการนักสืบเยาวชน โคนันได้หยิบลูกดอกปาเข้าไปที่ก็อดซิลล่าที่ห้อยอยู่บนเพดาน ให้ตกลงมาทับคนร้ายที่ที่กำลังจะทำร้ายกลุ่มขบวนการนักสืบเยาวชนให้ปลอดภัย โดย skill ตัวนี้นะคะ ชาวเน็ตเอามาจับผิดกัน โดยให้โคนันบวก skill การเพิ่มลูกดอกเข้าไปด้วย เพราะลูกดอกที่ปักอยู่ที่เป้าลูกดอกก่อนที่โคนันจะไปดึงออก ตอนนั้นมีลูกดอกอยู่ในนั้นแปดดอก พอโคนันเอามือไปรวบปรากฏว่ามีลูกดอกทั้งหมดสิบเอ็ดดอก แต่พอโคนันปาลูกดอกออกไป ปรากฏว่าลูกดอกนั้นเพิ่มจำนวนขึ้นเป็นสิบห้าดอก ตรงนี้ชาวเน็ตของเราแซวเล่นกันขำๆนะคะ ใครอยากดูตอนนี้นะคะ ไปหาดูได้ในโคนันปีที่สิบแปด ตอนที่แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่หลบฝนของขบวนการนักสืบเยาวชนค่ะ skill ที่หกนะคะ skill การเตะลูกฟุตบอลที่เข้าเป้าเป๊ะๆ ขนาดที่ระดับโลกยังต้องอาย ซึ่งในหลายๆ ครั้งนะคะ ที่โคนันเตะลูกฟุตบอลเพื่อจะจับคนร้ายบ้าง ช่วยคนอื่นบ้าง การเตะในแต่ละครั้งก็เหมือนการจับวางที่เข้าเป้าแบบเป๊ะๆ จนหาที่ติไม่ได้ แบบนี้ถ้าเขาได้เล่นฟุตบอลโลก คงจะไม่มีใครต้านทานเขาได้อย่างแน่นอนค่ะ แถม skill ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ใช้ได้เฉพาะกับลูกฟุตบอลแค่อย่างเดียวเท่านั้น เพราะไม่ว่าจะเป็นอะไรโคนันของเราก็เตะมาแล้วทั้งนั้น ตั้งแต่ของชิ้นเล็กๆอย่างกะหล่ำปลีที่เคยเตะในโคนันปีหนึ่งตอนที่สิบหกชื่อตอนว่าคดีฆาตกรรมศพล่องหน ไปจนถึงเตะกระเป๋าใส่เพชรในโคนันปีหนึ่งตอนที่สามสิบสี่กลุ่มนักสืบเยาวชนผจญภัย เตะยางรถยนต์ในโคนันปีหนึ่งตอนที่สามสิบห้าคดีฆาตกรรมปีศาจแดง จนไปถึงเตะทองคำแท่งในโคนันปีสองตอนที่หกสิบสี่คดีฆาตกรรมเรือผีสิง จะว่าไปแล้ว ถ้าโคนันไม่มีลูกฟุตบอล มีอะไรอยู่ใกล้ๆ โคนันก็เตะได้ทั้งนั้นค่ะ และ skill สุดท้ายที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือ skill แถ เพราะคนที่โคนันถนัดใช้ skill นี้บ่อยที่สุดก็คือ โมริ รันนางเอกคนเก่ง ไม่ว่าจะเป็นการแถอ้างนั่นอ้างนี่ หรือจะบอกว่าดูมาจากทีวีบ้าง พี่ชินอิจิบอกมาบ้าง คนนั้นอย่างนั้นบ้าง คนนี้อย่างนี้บ้าง แต่กลับมีคนเชื่อด้วยแฮะ ถือว่า skill แถของพระเอกของเราก็สุดๆเหมือนกันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความสามารถของโคนันที่พ่อไม่ได้สอนให้ที่ฮาวาย แต่โคนันอาจจะแอบไปเรียนเองจากที่ไหนสักแห่ง แต่ก็อย่างว่านะคะ จะมีใครบ้างที่เก่งและรู้ไปซะทุกอย่าง คำตอบก็มีเพียงคนเดียวค่ะ คือโคนันของเราไง ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ